ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามานำเสนอ อ่ารถไถคูโบต้าครับผม แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับผม ดี ไอ ก็อุปกรณ์มาด้วยอุปกรณ์หนึ่งชิ้นครับผม ให้เป็นใบดัน ใบดันหน้าครับ เครื่องก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตามสภาพคันนี้ ชิ้น ท้ายก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ยัง พอได้ ยางก็ ห้าสิบห้าสิบครับ ไม่สวย ก็เปิดราคาที่หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทครับ เอกสารเป็นทะเบียนชุดโอนครบครับ ถ้าใครสนใจก็โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสาม ครับ ก็รับแลกรุ่นเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ